มากฟอร์เรนก็เนี่ยครับร้องเลยอะไรแรงขนาดนั้นวะฟอร์เรนก็แบบนะ เราก็ดักไปนะ คือช็อตนี้ฟอร์เรนประมาทด้วยครับ นะครับเขาก็จะเห็นไหมคือแบบดูด2แล้วก็ ulti นะครับ แล้วก็ได้ ขัดไกลมากนะช็อตนี้ ก็เราก็สวนไปนะมีช่องว่างเรามี flick นะสวัสดีครับผม Nini T Gamer นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ rune ไอเทมพลังแฝงการเดินเกมในการเล่นฉีในซีซั่นที่ 21 นะครับผมโอเคครับเรามารู้จัก skill ติดตัวของฉีก่อนนะครับผมเมื่อฉีใช้ skill นะครับจะสะสมอาชูล่านะครับจะสามารถสะสมได้สูงสุด 3 ครั้งนะครับผมและจะทำให้เพิ่มเกราะให้ฉีนะครับเป็นเวลา 5 วินะครับแล้วก็หากใช้ skill โดนศัตรูนะครับ จะทำให้การโจมตีครั้งที่ 2 ถัดไปตีเร็วขึ้นนะครับ 100% นะครับแล้วก็สร้างความเสียหายก็คือหลอดขาวๆข้างบนหัวฉีเลยนะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ
Sometimes life is difficult.
คือ หลอดขาวๆนี่นะครับเห็นไหมครับจะมีหลอดขาวๆนะครับจะทำให้ฉีตีเร็วขึ้น2รอบพร้อมกับดูดเลือดนะครับ เห็นไหมครับ ซึ่ง skill ติดตัวนี้จะสามารถสะสมได้4ครั้งนะครับ ก็คือนี่ เห็นไหมครับก็จะมีหลอดอยู่4ช่องนะครับหลอดขาวๆ4ช่องนี่คือ skill ติดตัวของฉีนะครับ นี่เลยนะครับส่วน skill 1นะครับ skill 1จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าพร้อมกับทำให้ ศัตรูลอยตัวขึ้น 0.5 วินะครับ แล้วเราก็จะได้หลอดขาวๆมา เห็นไหมครับ โอเค skill 2นะครับจะเป็นการลดเกราะนะครับลดเกราะศัตรูนะครับผม นะครับมันก็จะลดเกราะนะครับแล้วก็จะได้ skill ติดตัวฉี่มานะครับหลอดขาวๆ นะครับ ซึ่ง มันจะมีอีกอันนึงนะครับคือจะมีหลอดบนหัวตรงฉี่นะถ้าใช้ skill 2นะ ถ้าใช้ skill 2จะมีขีดนะครับจะมีขีดตรงบนหัวฉี่คือถ้าเราใช้จนถึงขีดจะทำให้ศัตรูเดินช้าลงนะครับเดินช้าลง 50% เลยนะครับนี่นะครับ เดินช้าลงนะครับ 50% เลยนะครับเป็นเวลา1วินะส่วน ulti นะครับ ulti ก็ผลักนะครับผลักไปตามทิศทางนะครับ ถ้าเราผลักไม่โดนกำแพงนะครับ skill จะรอ cooldown 3วินะครับ นี่นะ skill จะรอ cooldown 3วิเราถึงจะใช้ skill ulti ได้อีกรอบนึงนะ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเราผลักโดนกำแพงนะครับ นี่นะเดี๋ยว ขอสักครู่นะถ้าเราผลักโดนกำแพงมันจะสามารถใช้ได้เลยนะครับ skill ulti ดูนะนี่นะครับ เห็นไหมครับมันจะไม่มี cooldown นะครับมันจะไม่มี cooldown เราก็สามารถใช้อีกรอบนึงได้เลย นี่นะ โอเคครับมาเดี๋ยวเราจะมารู้ combo กันนะครับ combo ฉี่นะครับที่ผมใช้ประจำนะครับจะเป็น1 แล้วก็ ulti แล้วก็2นะครับ แล้วก็ ulti นะครับ แล้วก็ skill 1นะครับ ที่ใช้ประจำนะครับ จะเป็น combo ที่ผมใช้นะครับ
I don't care for fame, but right now I need it to.
จะ เป็น 1 แล้ว ก็ ulti นะครับ แล้วก็2แล้วก็ตี2รอบ1 2นะครับ แล้วก็ ulti ตามนะครับ ulti ตาม แล้วก็ตีตีแล้วก็ skill 1เนี่ยนะครับ นี่คือ combo นะครับ เดี๋ยวผมจะรอพลังแฝงก่อนนะครับ รอพลังแฝง นี่ผมปิดลด cooldown แล้วนะครับ มันจะเป็น combo ได้เลยนะ เดี๋ยวรอพลังแฝงสักครู่นะครับผมปิดลด cooldown แล้วนะโอเคครับนี่ผมปิด cooldown แล้วนะครับ พลังแฝงก็ cooldown เสร็จแล้วนะ combo Qi ก็จะเป็น1 ulti แล้วก็ skill 2แล้วก็ตีตีนะครับ แล้วก็จะ ulti นะครับ แล้วก็ตีตีแล้ว skill 1ตามนะครับ นี่ combo ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมลองไปปรับใช้กันได้เลยนะครับโอเคไปดู item กันต่อได้เลยนะครับ ผมไปดู rune item นะครับโอเคครับ รูนฉี่นะครับ ที่ผมใช้นะครับ ผมจะเป็นเลกนะครับ เลกนะครับเลก10 เม็ดนะครับ ผมแล้วก็ Assassinate 10 เม็ดเลยนะครับ ผมแล้วก็ Dragon Claw 10 เม็ดนะครับ ผม rune นี้ผมใช้ทุกตำแหน่งนะครับ ป่า off นะครับ ผมใช้ rune นี้เลยนะครับ ไปดูพลังแฝงกันนะครับ พลังแฝงฉี่นะครับ ผมจะใช้เซตนี้เลยนะครับ ผมนะ ตามที่ผมได้แนะนำเมื่อกี้ไปนะครับ เพราะว่าเอามาลด cooldown ด้วยนะครับ ulti แล้วก็ลด cooldown skill 1นะครับลด cooldown skill 1 skill 2แล้วมันจะต่อ combo กันได้นะครับ นี่นะครับ ไปปรับตามนี้เลยนะครับ ผมปกติผมก็ใช้เซตนี้ประจำเลยนะครับ item Qi นะครับนะชิ้นแรกแน่นอนต้องเป็นรองเท้านะครับ ถ้าฝั่งตรงข้าม CC ไม่เยอะนะครับ ผมจะใช้รองเท้านะครับกันกายภาพนะครับผม แต่ถ้าฝั่งตรงข้าม CC เยอะหรือว่าป่าเขาเป็นตัวเวทนะครับ ผมจะใช้รองเท้ากันสถานะนะครับ item ที่2นะครับ แน่นอนผมจะออกเป็น spear ลองกีนุสนะครับ แต่ถ้าเราเจอฟอเรนติโนนะครับ ถ้าเราเจอฟอเรนติโนผมจะออกแค่เจาะนี้ก่อนนะครับ เจาะนี้ก่อนนะครับ เจาะก่อนเล็กก่อนนะครับผม แล้วก็ผมจะออกตัดเลือดนะครับ เพราะว่าฟอร์เรนดูดเลือดนะ นี่ถ้าเจอฟอร์เรนนะครับ ผมย้ำถ้าเจอฟอร์เรนนะครับ แต่ถ้าเจอตัวปกติก็จะเป็นลองกีนุสนะครับ ส่วนมากถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มีดูดเลือดก็จะเป็นไอ้นี่เลยนะครับปูมิอาร์มแต่ถ้ามีดูดเลือดแต่ถ้าฝั่งตรงข้ามเขาเป็นตัวดูดเลือดนะครับ ที่มีดูดเลือดเยอะนิดนึง ผมจะออกเป็นตัดเลือดนะครับผมชิ้นที่4เนี่ยครับสำคัญมาก ผมโดนประจำชิ้นที่4คือ ถ้าป่าเขาเป็นคีล่าตูเลนเพนหรือว่าซิลนะครับที่เป็นเวทนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าเกมไม่นำนะครับ ถ้าเกมไม่นำเยอะควรรีบออกทอยเลย เพราะว่าฉี่อ่ะมันบางครับ ฉี่มันเป็นฮีโร่ที่บางมาก ไม่บางมาก แต่ก็บางครับ เราควรออกเพื่อกันนะครับผมไม่อย่างนั้นฉี่จะเล่นยากมากนะครับ แต่ถ้าเกมเรานำผมย้ำถ้าเกมเรานำนะครับ สามารถออกโอมิอาร์มก็ได้ครับ นะครับ ถ้าจะปิดเกมเร็ว หรือว่าจะอยากแบบอยากได้ damage เยอะมากก็จะออกเป็น Phoenix Tooth นะครับ แต่โดยรวมแล้วผมจะออกเป็น Oni Arm ก่อน นะครับ Oni Arm เพราะว่า Phoenix Tooth มันแพง นะ แล้วก็ กันเวทนะครับ ถ้าอันนี้คือเกมนำแต่ถ้าเกมตามก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเกมตามนะครับ หรือว่า ถ้าป่าเขานะป่าเขาเป็นตัวกายภาพนะจะออกเป็น Shield of Loss เพื่อกันให้ไม่ให้ตัวเองตายก่อนหรือว่าเราจะได้เล่นง่ายนะครับนะหรือว่าถ้าเกมแบบนำจ๋ามากนะครับ ถ้าเกมนำเยอะมาก ผมก็จะออกเป็นอย่างนี้เลยนะ ถ้าเกมเรานำเยอะมากนะครับ เราจะออก Oni Arm แล้วก็ Phoenix Tooth นะครับ แล้วก็เกาะเกิดเลยนะครับ นี่คือเซตที่1นะครับผม โอเค จะมีอีกเซตหนึ่งนะครับ ที่ผมได้ใช้บ่อยมากครับนะ จะเป็นเซตนี้เลยนะครับ เซตนี้เลยนะ จะเป็นทอยนะครับ ไม่ทอยก็จะเป็น Shield of Loss นะครับ ทอยกับ Shield of Loss ใน2อย่างนี้นะครับ จะมาแทนที่ไอเทมที่ 4 นะครับผมนะ จะเป็นทอยหรือว่า Shield of Loss นะครับ มันก็แล้วแต่เกมนะครับ ลองไปปรับใช้กันได้นะครับผม นี่เลยนะครับโอเคเราไปรับชมในเกมกันได้เลยนะครับ โอเค อย่างแรกนะครับผมจะบอกเหตุผลที่ผมเลือกฉี่มานะครับ คือ 1 ฉี่สามารถสู้ฟอร์เรนได้ในเลนนะครับผม 2 เป็นมาลอดนะครับ เป็นมาลอดแล้วก็ผมสามารถลดเกาะให้เพื่อนได้นะครับผม นี่คือเหตุผลหลักๆที่ผมเลือกฉี่มานะครับ ผมจะเลือกฉี่มาในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามเป็น Roxy off Foreign off มีหน้า off หรือว่าจะเป็น Ling off Omen off จะทรงประมาณนี้นะครับที่แบบเราสามารถต่อสู้ได้นะครับ สามารถสู้ได้ แต่โอเมนนะครับฉี่จะแพ้โอเมน late game นิดนึงนะครับ late ฉี่จะแพ้โอเมนนะครับ ฉี่จะแพ้โอเมน late game แพ้ฟอร์เรน late game นะครับ ในกรณีที่ฟอร์เรนเป็นนะครับ ประมาณนี้นะโอเคเราไปรับชมในเกมกันต่อนะครับ อย่างเกมนี้นะครับทีมผมก็จะมีบัสยอนนะครับ ยอนเม็ดส้มด้วยนะครับ ไม่ธรรมดานะยอน เจอยอนเม็ดส้มนะครับ นี่ผมจะให้ยอนแบกเลยนะ เกมนี้นี่แบบใจผมนี่อยากให้ยอนแบกนะครับ แล้วก็มียุ้ยนะครับ แล้วก็มีวอลขาดนะ ตอนนี้ก็ผมอยู่ 26 ดาวนะครับ 26 ดาวก็ถือว่าเป็น rank สูงไหมก็เกือบสูงนะครับ ผมมองว่าเกือบสูงนะครับ เป็น rank ที่เกือบสูง แต่ไม่ได้สูงมากนะครับ เป็น rank ที่สูงอยู่นะครับ เพราะว่ากอเลียสตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 50 ดาวนะครับ กอเลียสอยู่ที่ประมาณ 50 ดาวก็คือ rank สูงนะโอเคผมก็ เดินมานะครับไม่มีอะไรครับ ก็รองเท้าชิ้นแรกนะครับ เรื่อยๆครับก็ฟอร์เรนนะครับคือเราเจอฟอร์เรนนะครับ เราอย่าไปบวกตอนฟอร์เรนเวล2นะครับเจอตอนฟอร์เรนเวล2ฉี่จะแพ้นะ แต่นี่คือดีครับฟอร์เรนมันมาเคลียร์ช้าก่อนมาเคลียร์ช้ากว่าผมเลยสามารถเคลียร์เลนได้นะครับผมก็เคลียร์เลนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เราก็เวล2ก่อนแล้วก็ต่อไปกันนะครับนะฟอร์เรนก็จะเริ่มกลัวเรานะครับ แล้วผมก็จะวิ่งไปแท็กกลางนะครับ ผมจะบอกตลอดนะครับเล่น off พยายามเคลียร์ก่อนแล้วก็เติมก่อนนะ จะสามารถทำให้เพื่อนเล่นง่ายนะครับ อย่างนี้ผมก็รอแท็กกลางไปเพื่อผมจะให้รวยกับฟอร์เรนนะครับเพราะว่าถ้าเรามีของเราจะ combo ฟอร์เรนแบบ ชุดเดียวนะครับไม่ตายก็เกือบตายนะ ฉี่คือต้นเกมอะถ้าเวล4นะครับสามารถสู้กับฟอร์เรนได้ แต่ต้องมีเชิงนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าฟอร์เรนได้ลำครบดอกนะครับเราก็โอกาสแพ้เราก็มีนะครับ ตอนนี้ก็ฟอร์ผมเคลียร์แท็กกลางมานะครับก็จะเคลียร์ช้ากว่านิดนึง นะ ผมก็จะยังไม่ค่อยอยากบวกนะต้นเกมนะครับเพราะแบบ เดินไปแท็กไปแท็กมานะครับละ mage ทิ้งกลางผมก็มาแท็กนะครับแล้วก็มาเติมมาแท็กนะครับจะมีป่ามาก็แล้วก็หลบไปนะก็แท็กไปนี่คือผมชี4นะครับผมก็จะเดินไปล่างก่อน เดินไปล่างเพราะว่าเมื่อกี้ฟอร์เรนกับป่าเขาลงมานะครับ ช็อตนี้นะครับช็อตนี้ผมพลาดนิดนึงคือ เมื่อกี้ป่าเขาอยู่ติดกำแพงนะครับอยู่ติดกำแพงตรงเลนมังกรเห็นปะตรงมังกรจะเกิดนะครับแต่ผมไม่ได้ผลักนะเมื่อกี้ถ้าผมเลือกเล่นป่าเขาแล้วทีมเราตามมาละเรามีโอกาสได้นะแต่ผมก็ไม่ได้นะผมไม่ได้เล่นนะ เห็นไหมผมก็จะไม่สู้กับฟอร์เรนนะถ้าแบบไม่มี ulti หรือว่าไม่มีมุมนะผมก็จะไม่สู้เลย ฟอร์เรนก็เล่นกับผมนะเขาก็โซนมังกรไปนะครับผมก็ไม่กล้าไปเคลียร์ไม่ได้นะบนเดี๋ยวโดนปิดนะ นี่ผมก็นะครับรอเล่นกับฟอร์เรนนะครับรอนะครับแล้วก็ดักไปครับนะครับตีสองรอบแล้วก็ตีนะครับแล้วก็ตีตีนะครับ นะแล้วก็จังหวะดีๆก็เล็งนะครับดอกมันเหลือดอกเดียวเมื่อกี้ก็กะง่ายหน่อยว่าจะพุ่งไปทางไหน นี่ก็ไม่มีอะไรมากครับอย่างช็อตอย่างนี้ผมเคยแนะนำตอนเล่น อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับว่าเราควรเคลียร์ในป้อมถ้าเลือดเราประมาณนี้นะครับเราควรเคลียร์ในป้อมอันนี้ซึ่งผมยังเคลียร์สูงไปอยู่นะแต่ ไม่มีคือตัวอะไรมานะครับเห็นไหมครับเกมนี้ผมจะออกเป็นเกาะเจาะเกาะเล็กก่อนนะครับ เจาะเกาะเล็กก่อนนะแล้วก็จะเป็นตัดเลือดนะครับเวลาเจอฟอร์เรนนะครับแต่ถ้าเจอตัวอื่น ผมจะออกเป็น spear ลองกินุสไปเลยนะครับแต่เกมนี้เจอฟอร์เรนนะ เดี๋ยว มันเกิดแล้วก็ต้อง เอาให้ชนะเลนก่อนนะครับนะครับอันนี้ผมเห็น minimap แล้วนะครับผมเห็นไหมเมื่อกี้ผมดู minimap แล้วอันนี้ผมก็ดักเลยฟอร์เรนรู้แน่ว่าต้องมาทางนี้คือช็อตนี้ฟอร์เรนประมาทด้วยครับ ครับคือช็อตนี้ฟอร์เรนประมาทด้วย ผมเลยได้ไปแบบง่ายๆนะประมาทตรงไหนประมาทที่เดินมาตรงๆนะครับ ประมาทที่เดินมาตรงๆเลยนะครับแล้วก็แบบไม่อ้อมด้วย เลยแบบผมก็เลยได้เหมือนได้แบบโชคดีไป นะ นี่แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้คือผมชนะฟอร์เรนละคืออย่างนี้คือผมชนะเลนแล้วนะ ผมก็เล่นไปชิวๆครับเฮ้ยไม่ชิวครับนะก็เล่นไปนะครับเนี่ยผมก็จะพยายามเคลียร์ก็เติมเคลียร์แล้วก็เติม ไปผมจะดู map อยู่ตลอดนะครับพยายามดู minimap ตลอดนะครับช่วยได้เยอะ ช่วยได้เยอะมากการดู minimap นะครับทำให้เราเก่งขึ้นแบบเยอะมากนะครับอ่านเกมได้ง่ายด้วย ตอนนี้เราก็ตอนแรกผมจะเคลียร์กลางนะครับนะแต่กะจะดัก ฟอร์เรนนะครับแต่มาหลอดมาก่อนนะผมก็เลยต้องปล่อยไป นะครับผมก็จะเห็นไหมคือแบบดูด2แล้วก็ ulti นะครับ2แล้วก็ ulti คือ2มันลดเกาะละแล้วก็ ulti ผลักแล้วก็มี damage skill 2ด้วยนะครับแรงมากฟอร์เรนก็เนี่ยครับลองเลยอะไรแรงขนาดนั้นวะไหมฟอร์เรนก็แบบนะ อย่างช็อตนี้ผมจะมาตัดคลิปนะครับ ผมจะมาตัดคลิปก่อน นะ โอเคแล้วตอนนี้ผมดูเวลาเกิดฟอร์เรนแล้วเหลือแบบ1วินะครับแล้วผมเลยจะดักฟอร์เรนต่อ นะ คืออย่างช็อตนี้นะพวกทุกคนถ้าทุกคนดู minimap นะเห็นปะป่ามันจะมาแดงนะผมสามารถดักป่าได้นะครับ แต่ผมเลือกที่ดักฟอร์เรนนะ แต่ช็อตนี้ผม ulti ช้าไป ulti ครั้งที่2ช้าไปครับเลยอด นะครับ ช็อตนี้แม่งก็ถ้าไปดักป่าก็อาจจะได้ป่านะครับนะถ้าไม่พลาดด้วยก็จะน่าจะได้ฟอร์เรนช็อตนี้ก็ พลาดนะครับผมไป skill 2ผมลืมบอกเลย skill 2ฉี่นะครับ season 21นะครับมันปรับมาใหม่นะ season ที่21มันปรับมาใหม่นะครับมันจะทำให้แบบ cancel skill ได้ช้าลงครับปกติ skill 2แล้วมันสามารถ cancel ได้เลยเดินได้เลยแต่ตอนนี้มันปรับมาใหม่ต้อง skill 2ไปสักแป๊บหนึ่งอะครับมันถึงจะเดินได้นะ แล้วก็มันจะมี skill 1กับ flick ulti นะครับคือ flick จากง่าย flick เอ้ยคือ flick ulti แหละง่ายๆมันจะต้อง skill 1นะครับ skill 1แล้วก็ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อย flick กันนะครับผมไม่อย่างนั้นมันจะ flick ไม่ถึงนะระยะมันจะสั้นลงนะครับมันก็เหมือน skill แรกนะครับ skill แรกก็จะปรับมาใหม่นะมันก็เหมือนฉี่เลยครับ เนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะไม่ได้อธิบายช็อตเมื่อกี้เลยนะ โอเคเดี๋ยวไปอธิบายหน่อยละกันช็อตเมื่อกี้เทมาเห็นไหมครับไอ้บัสก็จะวิ่งมาแล้วนะแล้วก็บัสก็ติ๊กแล้วนะครับผมก็เตรียมบวกแล้วนะ คือผมก็เตรียมบวกแล้วผมก็ผลักไปนะครับนะแล้วก็ป่า เข้ามานะครับนะแต่ม้าเอานะครับผมก็เลยใส่เต็มเลยนะช็อตนี้ แล้วบัสมาเติมด้วยก็ ก็ได้ไปนะได้ไปครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช็อตที่ทำให้ได้เปรียบเยอะเลย นะครับ Qi ข้อดีของมันคือ มันไม่ต้องกลับบ้านนะครับถ้ามี mana นะถ้ามี mana ผมเลือกไปตีมังกรได้นะแต่แบบ ผมไม่ไปนะเพราะว่ามันมีตัวมาเติมด้วยฉี่เป็นตัวที่ยืนเลนเก่งมาก แต่ก็ไม่มีอะไรครับก็เรื่อยๆครับ เกมเรา นำแล้วนะเอาจริงคือตอนนี้คือเกมเรานำแล้วนะครับเราแบบสามารถเล่นได้แบบ อิสระกว่าฝั่งตรงข้ามนะ ไม่มีครับเคลียร์เลนไปเคลียร์เลนไปครับนะ ตัดต่อนะครับแล้วก็ไปดักฟอร์เรนไปเล่นกับฟอร์เรนไปดักฟอร์เรนพอเคลียร์เลนเสร็จนะครับแล้วก็มาเติมนะ ผมก็เลือกไปนะครับ นี่ก็ถ้าผม skill หนึ่งโดนนะครับผมจะ ulti ผลักมาข้างหลังเลยนะแต่ผมโดนดอกไปก่อน ตรงเกมนี้ก็ผมก็ชนะเลนแบบ 100% เลยนะครับตอนนี้ก็คือชนะเลนไป 100% เลย นะแล้วก็เลือกที่เคลียร์ก่อนครับดักได้ก่อนเล่นได้ก่อนเติมเพื่อนได้ก่อน นะ นี่ก็ไม่มีอะไรแต่เพื่อนตายไป3คนนะครับ เพื่อนตายไป3คนเลยอย่างนี้ผมก็ดักฟอร์เรนเรื่อยๆครับแบบเอาให้ยับครับฟอร์เรน นะ ดักให้ยับเลยนะครับ ไม่ได้อีกแล้วนะครับนะผมก็ไม่ได้แต่โชคดีครับได้ป้อมแต่เพื่อนเรา จะแบบตายกันหมดเลยเห็นไหมเพื่อนเราแบบตายเกมเลนล่างพังเลยนะครับอย่างนี้เลนล่างพังเลยนะ เลนล่างพังไปเลนหนึ่งแล้วนะครับ ไอ้ที่ผมก็ดักนะครับดัก
ป่านะแต่ผม
เดินหลุดพุ่มนะเห็นไหมผมเดินหลุดพุ่มนะครับ แทนที่จะได้ป่าฟรีๆนะผมแม่งเดินหลุดพุ่มแล้วก็โรลิออน skill ทัน ผมก็ตายเลยนะครับช็อตนี้ก็ถ้า ก็เป็นโอกาสฝั่งตรงข้ามก็โอกาสพลิกมาเยอะเลยนะ นี่เราเกิดแล้วนะครับผมก็จะเลือกไปแบบไปมังกรก่อนนะเพราะว่าเลนล่างเมื่อกี้เอลสุอยู่นะครับก็ เลนล่างก็สูงอยู่นะครับนะ ผมก็จะเลือกไปกลางก่อนไปเคลียร์ creep กลางนะครับช่วยเพื่อนเผื่อเพื่อนตายนะครับคือแบบโดริออนแรงมากเห็นไหมครับคือแบบฉี่ส่วนมากฉี่มันจะแพ้ mage อะนะผมรู้สึกว่ามันโดน mage เห็นไหมแรงมากโรลิออนโคตรแรงเลย แบบคือแบบผมเพิ่งกลับบ้านมานะแล้วก็เพิ่งมานะครับแล้วก็โดนโรลิออนผมเลยต้องแบบ ถ้าเป็นฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเป็นป่านะผมจะออกทอยนะครับแต่ฝั่งตรงข้ามเป็นแบบเป็นซูเปอร์แมนเอ้ยเป็นแบทแมนนะครับผมเลยออกเป็นโอมิอาร์มนะครับ โอมิอาร์มต่อเนี่ยไอเทมผมก็จะเป็น รองเท้ากันซีซี spear ลองกินนุชนะครับแล้วก็โอมิอาร์มนะเอ้ยไม่ใช่แล้วก็ตัดเลือดนะครับ ตัดเลือดเสร็จนะครับแล้วก็โอมิอาร์มนะ นี่ผมก็เลือกมาเคลียร์ล่างเลยนะเพราะว่าพวกที่เพื่อนบวกกลางไอ้ผมก็หาดักไป นะครับตรงนี้มีแท็บก็ เวลาเคลียร์แท็บนะครับเราอย่ายืนนิ่งนะครับเราเดินวนๆนะครับให้มันมีชั้นเชิงหน่อยยืนนิ่งมันจะเป็นเป้ามากเกินไปนะครับเราต้องเดินวนๆไป ตอนนี้ผมก็ดักนะครับดักเอลสุนะเพราะว่าเอลสุเมื่อกี้ มันยังไม่มันเพิ่งเกิดอะนะผมก็ดักเอลสูไปแต่ เนี่ยครับ นะผมก็ดักแต่เห็นเอลสูโผล่กลางแล้วทุกคนดูกลางจะมี minimap ครับเอลสูโผล่ตรงกลางผมก็เคลียร์ ครับเคลียร์เลนนะไป ก็หาดักครับนะไอ้ฉี่มันเก่งดักนะ ดักเรื่อยๆครับยืนไป เอลสูอยู่ตรงกลางนะผมก็ดักไปเรื่อยๆครับรอเคลียร์คลิปเราไม่ต้องรีบนะ คือตอนนี้เกมเราตรงเหมือนจะเป็นเกมตามแล้วนะครับเกมตาม นะครับย้อนก็โดนรัวๆครับย้อนก็โดน แบทแมนล้วงรัวๆเลยครับดักไปเรื่อยๆดัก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 อย่างเดียวนะ แต่นี้ว่าโรลิออนก็ผู้โชคร้ายนะครับ ตาม combo ครับตีสัก2รอบแล้วก็ติดตามนะมันก็จะเป็นแบบจังหวะ combo ช็อตนี้ก็ถ้าไม่มี flick ผมก็น่าจะตายนะช็อตนี้ผม flick หลบ ulti มาได้ฟอร์เรนมานะครับก็ไม่มีอะไรครับถ้าฟอร์เรนไม่มี flicker หรือว่า ulti ไม่โดนก็นั่นแหละครับ เอาเราไม่ได้หรอกฟอร์เรน patch นี้ผมรู้สึกว่าเป็น patch ที่แบบอ่อนที่สุดนะครับฟอร์เรน patch ได้เป็น patch ที่อ่อนที่สุดตั้งแต่ฟอร์เรนมาใน ROV นะ อ่อนเพราะอะไร ผมมองว่าฟอร์เรนอ่อนเพราะว่ามันไม่มี skill ปิด damage นะครับมันแบบลำแล้วก็ ถ้าฝั่งตรงข้ามมี skill ที่เคลื่อนที่อะครับฟอร์เรนก็จะโอกาสลำตายได้ยากขึ้นนะครับ นี่ก็ไม่ออกอย่าคิดไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเลนเขาโผล่มาแล้วฟอร์เรนโผล่กลางแล้วเมื่อกี้ ผมก็หาดักคือช็อตเนี่ยช็อตที่ผมแบบไม่จริงๆผมจะไม่เข้าไปแล้วนะแต่แบบถ้าดักได้ก็คือได้นะคือแบบ map มันมืดมากเมื่อกี้ map มันมืดมากผมก็ฝืนเข้าไปช็อตนี้จะกลายเป็นช็อตโยนของผมเลยนะครับ คือแม่ง map มันมืดหมดเลยไม่มีตัวไหนโผล่เลยผมก็ฝืนเข้าไปแล้วก็มันมีเอลสุด้วย นะครับตอนแรกผมจะเข้าไปเคลียร์ trap นะ เข้าไปเคลียร์ trap แม่งแต่ก็โรลิออนอยู่นะครับก็เป็นช็อตโยนของนินิไป เกมตามนะครับตอนนี้เกมเราตามแล้วนะอันอย่างเกมนี้เพื่อนปล่อยป้อมง่ายไปนะครับส่วนมากนะเพื่อนไปบนก็ปล่อยนะครับพอบนปล่อยแล้วไม่มีใครดูกลาง ไม่มีใครดูกลางนะครับ ก็ป้อมกลางก็แตกป้อมกลางแตกนะครับจะทำให้ป่าเล่นยากนะครับ คือ ป้อมกลางนี่คือป้อมที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าป้อมกลางแตกนะครับโอกาสป่า จะเล่นยากมีเยอะมากเลยนะเพราะว่าไม่มองไม่เห็น map นะ นี่ก็กลายเป็นเกมตามแบบสมบูรณ์แบบนะครับ นี่คือเกมตามเราก็ต้องหาดักอย่างเดียวครับหาดักเพื่อให้จะทำให้ ได้ 5-4 นะครับแต่ถ้าเราดักพลาดนะครับเราก็จะเสียมากกว่าเดิมแต่ถ้าเราดักได้มันก็จะเป็น ข้อดีของเรานะครับ ในช็อตนี้นะครับไอ้แบทแมนนะแบทแมนเลือดน้อยนะผมดู minimap แบทแมนเลือดน้อย แล้วก็ได้ไปนะ ผลักไกลมากนะช็อตนี้ ก็ผมก็สวนไปนะครับ damage มันถึงอยู่แล้วครับแม่งฉี่แม่ง damage เยอะมากเลย มีโรลิออนมานะไม่มีอะไรครับ เนี่ยเห็นไหมข้อดีของฉี่คือไม่ต้องกลับบ้านครับนะคือแบบมีดูดเลือดแล้วก็เด้งคลิปไป เนี่ยแล้วก็เดินไปเป็นเลือดเพื่อนเลือดน้อยก็ เรียบร้อยครับแต่ มันแรงอยู่แล้วนะ ครับ เกมนี้ก็ เหมือนจะเกมนำนะครับแต่ก็ตามอยู่ดีนะครับเพราะว่าป้อมกลางเราก็ไม่ได้นะครับคิวเราก็ตาม นะ นี่ก็เรื่อยๆครับนะ เกมนำนะครับเกมนำนะครับแล้วก็ ถ้าเอาป้อมได้ก็เอานะครับถ้าเอาไม่ได้นะครับเราก็ต้องไปฟาร์ม buff ก่อนนะครับฟาร์ม buff เขาแต่นี้ไม่ได้ละไม่ได้อะไรเลยครับนะ แบบนี้ ไม่ได้อะไรเลยแล้วก็ฟาร์ม buff อย่างเดียวครับ ฟาร์ม buff ไปทำเลนไปนะ ไปหาดักต่อครับแล้วก็ไปหาดักไปเรื่อยๆครับดักไปเรื่อยถ้ามีตัวหลง นี่ก็เห็นแบบ บนหัวก่อนแล้วนะ ผมก็ดักแบทแมนคือแบทแมนเพิ่ง ulti ไปนะช็อตเนี่ยอันนี้ผมผลักพลาดด้วยนะครับเห็นปะคือผมต้องผลักโดนผมต้องผลักมาฝั่งนี้นะแต่ผมล็อกฝั่งนี้ละแต่มันไปฝั่งโน้น เคลียร์เลยครับแต่แบทแมน ulti เร็วมากจริงๆผมไม่รู้ cooldown แบบเร็วมากอ่ะเมื่อกี้มันเพิ่ง ulti ผมไปเองแล้วผมก็กลับไปดักมัน เลือกผมก็เลือกที่จะดักอย่างเดียวนะครับ คือเกมมันตามอ่ะเราต้องคือถ้าเกมตามนะเราต้องแบบแยกดันให้เพื่อนนะครับแยกดันให้แบบเพื่อนเล่นง่าย แต่เราก็พยายามอย่าตายเยอะนะครับถ้าเราตายเกมก็จะตามอีก ตอนนี้ผมโดนปิดนะ แต่แบบ โอ้โหแม่งเห็นไหมมีช่องว่างเรามีฟิกนะครับก็นี่เรียบร้อยผลักสามนะครับ ครับก็ คือผมว่าถ้าไม่มีช็อตเนี่ยโอกาสแพ้เราเยอะมากครับช็อตนี้เป็นช็อตที่ Qi เองเอา MVP ไปเลยเพื่อนอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ น่าจะ แค่นี้แหละครับก็นั่นแหละนะ คือฝั่งตรงข้ามก็นะครับไม่ทันละนะ20 กว่าวิ กันไม่ทันนะครับเกิดไม่ทันละ นะครับมันก็แบบป่าเขาก็ไม่รู้จะกันยังไงแล้วนะคลิปก็เข้าทั้งสองเลนนะ ก็นะครับฉีเบรกก็จบเลยนะครับนะ ก็จบแล้วครับนะ ก็จบแล้วครับนี่ก็แอคไว้หน่อยนะครับนะอันนี้ก็คุยกับลูกเพจนะผมก็คุยกับลูกเพจตอนนี้ก็เป็นคลิปจาก stream เลยนะครับ โอเคครับทุกคนโอเคครับดีทีก็ประมาณนี้นะครับหากมีข้อผิดพลาด ตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็หัดทำคลิปนะครับอาจจะพูด รายละเอียดไม่ครบหรือว่าพูดติดๆขัดๆนะครับผมก็ขอโทษด้วยนะครับนะก็จะพยายามทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับนะหากมีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ แนะนำได้นะครับหากมีข้อผิดพลาดแนะนำได้แล้วก็หากอยากรู้ อะไร ไอเทมฮีโร่ของตัวอื่นผมก็จะทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็หากใครอยาก ให้ตอบแบบเร็วๆนะครับก็สามารถมาดูใน stream ใน Facebook Page Nini T Gamer ได้นะครับผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับนะถ้ามองเห็นตอบทุกคอมเมนต์นะครับ โอเคครับแล้วเจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบายนะครับ